เดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่ก่อน พี่อ้วน มันไม่ก่อน
หมอกำลังทำคลอด สัตวแพทย์ โอ้ โอ้ นอนแล้ว เออ ฮู้แล้วเว้ยบาดนี้ เบ่งแล้ว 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 เบ่ง อีหล่าเบ่ง เบ่ง อีหล่าเบ่ง
ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
จับ เอ้ย หวบตัว เออ ดึงขี้ตะแล
หนึ่ง
ออกแล้ว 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 โอ้ย ออกแล้ว ไหลมันหนี
จมหัว มีผาหลุด
เช็ดปาก เฟียกเช็ดปาก เฟียกเช็ดปาก จกปาก จกดัง บีบดัง บีบ บีบ บีบซ่านดังออกมาหาหูดัง โอ้ หายใจไป หายใจไป หลับตาแล้ว บีบดัง บีบปาก จกปากอด บีบดัง บีบไหลออก เออ จกปากดู อุ้ย สมพอมันฮ้อนคักตัวมันใหญ่เนาะ
ไปก่อน ออกไป เดี๋ยว ปลดเชือกคอฮะ เดี๋ยวเด้อ อีหล่าเด้อ
บ่ปลดก็ได้ บ่ปลดก็ได้ อดน้อง น้อง น้อง บ่ปลดก็ได้ น้อง น้อง บ่ปลด
มา
เงียบไป เงียบปากไป
เงียบแล้ว
ใส่มือขาดไป ออกแล้วพ่อ บักเถิกไง
จกปากจกดัง